วันนี้เป็นวันสงกรานต์
ชาวหลาดใน Huaiyodcity Trang ขอเชิญเที่ยวงานสงกรานต์ตลาดใน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันพุธที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไป ณ ชุมชนตลาดใน เขตเทศบาลตำบล Huaiyodcity Trang อำเภอ Huaiyodcity Trang จังหวัดตรัง ชมความสวยงามของขบวนแห่พระพุทธสิหิงค์ การแสดงละครประวัติศาสตร์ยิ่งใหญ่ตระการตา การแสดงอัญชวนตื่นเต้นมากมาย อาทิ อังกะลุง กลองยาว บาสโลบ ไลน์แดนซ์ ลีลาศ ระบำร่อนแร่ รำวง การจับรางวัลกิจกรรมสงกรานต์ อิ่มอร่อยกับบูธอาหารชั้นยอดกว่า ห้าสิบ ร้านค้า อย่าลืม สงกรานต์ตลาดในปีนี้ เชิญชวนทุกท่าน มาชมให้เพลิน มาชิมให้อิ่มอร่อย มาเดินชิลๆให้เมื่อยขา และมาสาดความสุข ความสนุกสนานให้เต็มที่ ที่งานสงกรานต์หลาดใน สิบสอง เมษายนนี้นะคะ
วันนี้ เป็นวันสงกรานต์ หนุ่มสาวชาวบ้านเบิกบานจิตใจจริง